แพง มีคุณภาพ สวย เลี้ยงสัตว์ได้ เรามองว่าคำว่าบ้านเนี่ย มัน meaningful มาก ๆ ก็จะบอกกับทีมงานเสมอว่าไม่ได้ยากอะไรเลยนะในการที่จะทำ แค่คุณต้องมี belief คุณต้องมี mindset อยู่อย่างหนึ่งว่า คุณกำลังทำบ้านของตัวเอง
ในสถานการณ์ที่ที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว Developer อย่าง Major Development มีหมัดเด็ดพิชิตใจลูกค้าอย่างไร ไปหาคำตอบกันกับรายการ Asia Plus The Listed Story Major Development ในปัจจุบันคุณโอมองว่าอะไรคือความท้าทายของการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คะ
เรามองว่ามันน่าจะเป็นจากความเข้มงวดที่เกิดขึ้นของสถาบันการเงินในการปล่อยสินเชื่อ เราก็คิดว่ามันมีความผันผวนเนาะ ปัจจัยที่ส่งผลต่ออุตสาหกรรมอสังหา เราแบ่งเป็นสองส่วนละกันเนาะ เป็นภาพใหญ่กับเป็นภาพที่ close up และเล็กลงมา ภาพใหญ่เรามองว่ามันมีความผันผวนของโครงสร้างของ global geoeconomics ซึ่งมันมีผลทางตรงและทางอ้อมเนาะ อีกภาพหนึ่งก็เป็นเรื่องความมั่นคง ความมั่นใจของคนในประเทศต่อนโยบายของรัฐบาล ต่อสภาพการเมืองบ้านเราเนาะ หรือแม้กระทั่งเรื่องเศรษฐกิจในภาคของ เอส เอ็ม อี ที่มีผลกระทบค่อนข้างรุนแรง หรือเรื่องหนี้ครัวเรือนที่ดูเหมือนจะลดลง แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันยังสูงอยู่ ภาพที่มันเล็กลงมาก็น่าจะเป็นภาพของเอ่อการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงมากๆในในอสังหาริมทรัพย์นะคะ Developer หลายคนระมัดระวังในการที่จะ launch โครงการใหม่ โฟกัสที่จะระบายสต็อกออก เพราะฉะนั้นการแข่งขันก็ค่อนข้างที่จะดุเดือดในอีกส่วนหนึ่งภาพเล็กลงมาที่มันใกล้กับตัวนี้ก็คือในเรื่องของ cost ที่เพิ่มขึ้น cost ในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นวัสดุก่อสร้างที่มีราคาเพิ่มขึ้น บ้านหลังหนึ่งคอนโดหนึ่งตึก มันประกอบไปด้วยวัสดุอุปกรณ์เยอะมาก หลายส่วน import หลายส่วนทำในประเทศ แต่ถึงแม้ว่าทำในประเทศเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่มีบางส่วนที่ import นั่นก็ส่งผลโดยตรงทำให้ราคาค่าก่อสร้างที่สูงขึ้น อีกส่วนหนึ่งที่เรามองว่าเป็นค่าก่อสร้างที่สูงขึ้น เรื่องแรกก็คือเรื่องเอ่อ environmental sustainability ต้องบอกบอกว่าเมเจอร์เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่ามันกระทบกับเราทุกคนที่อยู่ในโลกนี้ แต่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ว่ามันคือ cost ที่เพิ่มขึ้น protection ต่างๆ ที่จะต้องมาป้องกันเรื่องสิ่งเหล่านี้ กับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเมเจอร์มองว่ามันเป็นสิ่งที่ มีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของ quality assurance เมื่อก่อนเนี้ยเราจะเสียเงินเฉพาะกับทีมงานหรือวัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่มาตรวจในมิติของขั้นตอนการก่อสร้างที่ที่ต้องตรงตามหลักวิศวกรรม แต่เมื่อประมาณสักปีกว่าๆเนี้ย มันมีอีกมิติหนึ่งเข้ามาที่ต้องตรวจสอบมากขึ้นอีก ก็คือเรื่องคุณภาพของตัววัสดุเอง จะเห็นได้จากในเรื่องของแผ่นดินไหวเนาะที่เพิ่งเกิดขึ้น ตรงเนี้ย จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมาสักระยะแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเมเจอร์เองเนี่ยจะมีทีมงานตัวนี้เพิ่มขึ้นนะคะทำให้เรามี cost ทั้งในด้านของบุคลากรแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่ต้องมาตรวจสอบมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็เป็นการเพิ่มต้นทุน
อยากให้คุณโอแอบกระซิบหน่อยค่ะ ว่าเทรนด์อสังหาที่น่าจับตามองในอนาคตมีอะไรบ้าง
เราว่ามีสามเรื่องเนาะ เรื่องแรกคือเรื่อง Pet Economy เนาะต้องบอกบอกว่า Major Development เราเป็น เอ่อ Developer รายแรกเนาะรายเดียว ตั้งแต่โครงการแรกเราก็ให้เลี้ยงสัตว์ เพราะว่าเรามองว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์แต่มาปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ละ ทุกๆคนเริ่มแบบเห็นความสำคัญของมัน Developer หลายรายเริ่มเข้ามาทำตรงนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นความโชคดีของของน้องๆเนาะ เรื่องที่สองคือเรื่องไลฟ์สไตล์ของคนเนาะ คนในยุคนี้มองเรื่องการ มีให้ความสำคัญกับเรื่องเช่ามากกว่าเรื่องซื้อในบาง generation ต้องบอกอย่างนี้ละกัน เพราะฉะนั้น Developer หลายคนก็อาจจะต้องโฟกัสมามองว่า การที่มี demand ตรงนี้เพิ่มขึ้น เราจะ develop โครงการต่างๆเนี่ย อาจจะต้องมองในส่วนที่ทั้งเป็นฟังก์ชัน หรือว่า นำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้เพื่อที่จะ ตอบโจทย์ทั้งคนที่ซื้อเพื่ออยู่อาศัย แล้วก็ตอบโจทย์คนที่ซื้อเรื่องการเช่ามากขึ้น เรื่องที่สามที่เป็นเทรนด์เรามองว่าการที่มีคนต่างชาติเข้ามาอยู่ในบ้านเรามากขึ้น อย่างที่บอกมันเป็น geo economics มันมีการเคลื่อนย้ายคนจากหลากหลายประเทศไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ฉันเกิดที่นี่ ฉันจะอยู่ที่นี่ และฉันก็จะตายที่นี่ ถามว่าเราเราดูจากอะไร เรื่องแรกอะเนอะก็คงจะเป็นการรับรู้ข่าวสารทั่วไป แต่อีกเรื่องหนึ่งก็คงจะเป็นตัว ของเราเองที่เราพัฒนาโครงการที่ค่อนข้างที่จะเป็น Luxury เนอะ โครงการราคาแพง เทรนด์มันเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อก่อนนี้มันจะเป็นเวลาเราบอกเราขายคนต่างชาติ มันก็จะเป็นต่างชาติคนจีนศูนย์เหรียญเนาะ แต่ตอนนี้เทรนด์มันเปลี่ยน มันจะเป็นต่างชาติที่ มีกำลังซื้อสูง ที่อยากที่จะมีบ้านพัก อยู่ที่บ้านเรา เพราะฉะนั้นก็คิดว่าประเทศไทยก็ developer ก็คงจะต้องมองในใน part นี้มากขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งรัฐบาลเองก็อาจจะต้องมองมากขึ้นว่ากฎหมายกฎระเบียบต่างๆ ที่จะเอามาใช้ในส่วนนี้เนี่ย จะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างให้ตอบสนองความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน อย่างเช่นล่าสุดที่เราเพิ่งขายไปโครงการที่เป็น rare items ของเราเนาะ มาวิสตาพร้อมพงษ์ ก็เป็นต่างชาติซื้อ ตารางเมตรละประมาณ สี่แสน ยูนิตละ สองร้อย ล้าน โครงการนี้จะมียูนิตไม่เยอะนะคะ เทรนด์พวกนี้ค่ะเราเราเราสามารถที่จะรับรู้ได้ว่ามันมี need และมี demand
ย้อนกลับมาที่เมเจอร์นะคะ ขอ สาม คำที่สะท้อนความเป็น Major Development ค่ะ
ต้องบอกว่า Major Development เนี่ยเราเกิดมากับตลาด Luxury เนาะแล้วเราก็ทำตลาด Luxury มา ยี่สิบหก ปี เราไม่ได้มองว่าเราเป็น ผู้พัฒนาที่พักอาศัย แต่เรามองตัวเราเองว่าเราเป็นผู้พัฒนาสินทรัพย์ asset ที่มี future value ที่มี growth rate นะคะ จากตรงนี้มันก็ทำให้เรามาสู่แบรนด์ของเรานะคะ เป็น ดี เอ็น เอ ของแบรนด์ที่เราเรียกว่า crafting lifescape to excellence ถ้าเราจะพูด สาม คำง่ายๆถึง Major ละกันเนาะคำแรกคือ craft and quality เรื่องที่สองก็คือในเรื่องของ luxury and classy เรื่องที่สามก็คือ pet family เราจะใช้คำว่าเรา craft เนอะเราเรา craft งานของเรา เราจะพิถีพิถันตั้งแต่การเลือก location เลย ว่า location ที่เราจะเลือกเนี้ยจะเป็น location ที่ตอบโจทย์ กลุ่มลูกค้า segment นั้นๆของเราหรือไม่ จะมี future value กับ location เองไหม เรื่อง design and development เราก็จะพิถีพิถันในการเลือกผู้ออกแบบ ไม่ว่าจะเป็นผู้ออกแบบในเรื่องโครงสร้าง ซึ่งจะต้องเป็นผู้ออกแบบที่เป็นมืออาชีพ น่าเชื่อถือ เข้าใจโจทย์ที่เราให้ตีโจทย์ได้แตกว่า ถ้ากลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มนี้ดีไซน์แบบไหนที่จะ last long คำว่า last long ในความหมายของเราเราหมายถึงว่า อย่างที่เราบอกเนอะพอว่าเรามองว่ามันเป็น asset เนี่ยมันต้องมีมูลค่าเพิ่มตลอดเวลา เพราะฉะนั้นดีไซน์ที่มีอยู่วันนี้ยังสวยมากอยู่ อีกสิบปีก็เฮ้ยสวยจังนึกออกไหมคะ ผ่านไปความสวยมันเพิ่มขึ้นตลอดแบบ ช่วงเวลาของมันเนอะเพราะว่าบ้านเวลาเราซื้อทีหนึ่งก็อยู่เป็นสิบสิบปีนะคะ ฟังก์ชัน ที่จะต้องตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคน ความ practical ของการเลือกสรรวัสดุที่จะนำมาใช้ อย่างเราเป็น pet family เนาะของเราอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ เพราะฉะนั้นวัสดุที่เราเลือกเนี่ยเราก็จะต้องเลือกอย่างพิถีพิถัน สีที่ใช้ต้องไม่ toxic ทั้งกับคนที่อยู่ แล้วก็น้องๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ดีไซเนอร์ก็มักจะบ่นเนอะว่า major development ค่อนข้างเยอะ แต่เราเยอะ for a reason เนาะ
คุณโอคิดว่าอะไรคือภาพจำของ Major Development คะ
แพง มีคุณภาพ สวย เลี้ยงสัตว์ได้ แต่เราแพงมีเหตุผลเนาะ อย่างที่บอกว่าเราค่อนข้างที่จะ select มากๆ เกี่ยวกับวัสดุที่จะใช้ที่มันต้อง non toxic เพราะฉะนั้นเราแพง for a reason เนาะ ถ้าอยู่ใน location เดียวกันเนี่ย ลูกค้าอาจจะมองว่าตึกก็ตึกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมของเราถึงแพงกว่าของคนอื่น แต่อย่างที่บอกอะถ้าเราแนะนำลูกค้าได้เนาะ เราอยากให้ลูกค้าใส่ใจกับเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ซึ่งลูกค้าอาจจะมองว่าไม่ได้สำคัญเนาะ แต่มาถึงจุดหนึ่งลูกค้าจะเห็นว่ามันมันสำคัญจริงๆ เรื่องความสวย อันนี้ก็เป็นเสียงที่ลูกค้าตอบมาว่าโครงการของเมเจอร์ค่อนข้างที่จะสวย แล้วก็เลี้ยงสัตว์ได้ อันนี้แน่นอนที่สุดเนาะ เพราะเราเป็นคนแรกแล้วก็เป็นคนเดียวที่เราเลี้ยงสัตว์ได้ทุกโครงการ เพราะฉะนั้นก็คนจะจำเราได้ ลูกค้าเวลาจะซื้อโครงการแล้วเลี้ยงน้องได้อะไรเงี้ย ก็จะนึกถึงเมเจอร์ เมเจอร์ก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาแน่นอนเนาะ เป็น top of mind เลยในเรื่องของเรื่องนี้
แอบได้ยินคุณโอคุยกับทีมงานว่า สร้างบ้านเหมือนอยู่เอง อยากให้ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยค่ะ
วิธีคิดของเรามันจะมีวิธีคิดอย่างที่บอกบอกว่า เรามองว่าคำว่าบ้านเนี่ย มัน meaningful มากๆ ทุกๆ step ของชีวิตคนแต่ละคน เมื่อถึงเวลาที่สำคัญสำคัญ มันจะมีคำนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ เรียนจบอยากได้บ้าน แต่งงานต้องซื้อบ้าน หาเงินได้ก้อนแรกอยากซื้อบ้านให้แม่ ครอบครัวใหญ่ขึ้นอยากขยายบ้าน ลูกเข้าเรียนด้วยความรักและความเป็นห่วงจากพ่อแม่อยากจะซื้อคอนโดให้ลูก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอยู่ มันไม่ใช่แค่การสร้างบ้านและขาย แต่เรากำลังจะทำในสิ่งที่มัน very meaningful ในชีวิตของคน ทุกคนแต่ละคนที่มาเป็นลูกค้าเรา เพราะฉะนั้นก็จะบอกกับทีมงานเสมอว่า ไม่ได้ยากอะไรเลยนะในการที่จะทำแค่คุณต้องมี belief คุณต้องมี mindset อยู่อย่างหนึ่งว่า เป็นเป็น guideline ในการทำงานและการตัดสินใจละกัน คุณกำลังทำบ้านของตัวเอง ที่คุณกำลังจะย้ายเข้าไปอยู่ กับแฟนที่คุณรัก กับลูกที่คุณรัก คุณจะทำอะไร คุณจะเลือกวัสดุตัวไหน คุณจะดูแลคุณภาพของการก่อสร้างแบบไหน คิดว่ามันง่ายมาก แต่มันเป็นสิ่งที่ง่าย ๆ ที่ทำให้คนเข้าใจยากเหมือนกันค่ะ ก็พยายามนะคะที่จะบ่มเพาะให้คนมีมี belief ในเรื่องเดียวกัน เพราะเราคิดว่ามันไม่ใช่แค่อาชีพที่เราทำเพื่อให้ได้เงินเนาะ แต่เราคิดว่ามันมีอะไรที่มัน beyond จากอาชีพของเรา เราอยากเป็นส่วนหนึ่งของการที่ได้ enjoy moment ที่มันแบบ meaningful มากๆของของของลูกค้าเราทุกคนประมาณนี้ค่ะ
ถึงตอนนี้อยากให้คุณโอเลือกที่สุดของ Major Development หน่อยได้ไหมคะ
ถ้าจะให้เลือกโครงการเหรอ เราก็ต้องบอกว่าโครงการของ Major Development ดี แล้วก็น่าสนใจทุกอันเนาะ แต่ด้วยเวลาอันสั้นถ้าจะให้เราเลือกเนี่ย เราเลือก สอง โครงการละกัน โครงการแรกเป็นโครงการที่จะโอนปีนี้นะคะ Matrix District ลาดพร้าว อยู่ใน very good location อยู่ในจุดเชื่อมต่อ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ซึ่งจะเสร็จปีนี้ด้วย โครงการประมาณ สามพัน ล้านนะคะ มียอดขายไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โอน คิว สอง คิว สาม ปีนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นโครงการที่เป็นตัวสำคัญในการรับรู้รายได้ของ Major Development สำหรับคนเลี้ยงสัตว์ ต้องบอกบอกว่าเป็นสวรรค์บนดินเลยเนาะ ปกติ Major จะให้เลี้ยงสัตว์ได้แล้วเราก็จะมีพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆอะเนาะ จะมีที่เล่นของน้องหมาน้องแมวบลาบลาบลาก็ว่าไป แต่โครงการนี้มัน beyond ตรงนั้นไปอีก เราเตรียม Facility เอาไว้สำหรับคนที่เลี้ยงน้องๆที่เป็น Exotic อาจจะเป็นพวกกระรอกกระต่าย น้องนก เดี๋ยวนี้เทรนด์ในเรื่องของสัตว์เลี้ยงมันไปมากกว่าหมาแมวแล้วเนาะ มันไปหลากหลายมากๆ มันเป็นไลฟ์สไตล์ด้วยเนาะ พอพอไลฟ์สไตล์ตัวนี้มันเปลี่ยน เราก็เลยต้องเปลี่ยนตามเพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าเนาะ เราก็จะมีห้อง Facility ที่ตอบโจทย์ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น Matrix District ลาดพร้าวจะเป็นโครงการแรกในเมืองไทย ที่มี Facility ที่ตอบโจทย์น้องๆ Exotic ทั้งหลายนะคะ ก็น่าที่จะถูกใจลูกบ้านที่เป็นคุณพ่อคุณแม่น้องๆกัน อีกโครงการหนึ่งที่พูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือโครงการที่มันเป็น rare item excellent location excellent design excellent future value แน่นอน ชื่อ Mavista พร้อมพงษ์นะคะ เราเปิดตัวไปแล้วประมาณสักปลายปีที่แล้วมั้ง มียูนิตน้อยมากๆอะนะคะ สี่สิบห้า ยูนิต ยอดขายไปแล้วประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าโครงการประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้าน ที่เราบอกตอนต้นว่ามีลูกค้าเป็นชาวต่างชาติมาซื้อ แล้วก็ราคาต่อตารางเมตรที่เราขายได้ประมาณ สี่แสน บาทต่อตารางเมตร ยูนิตนั้นประมาณ สองร้อย ล้าน นี่ก็เป็น rare item มากๆ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจต้องรีบไปนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะร่วมลงทุนกับเมเจอร์ด้วย ไม่แน่ใจว่าพอจะมีช่องทางไหนบ้างคะ
ก็เราจะออกหุ้นกู้ปีนี้นะคะ มี สอง option ให้เหมาะสมกับสไตล์การลงทุนของแต่ละคน ตัวแรกก็จะเป็น หนึ่ง ปี เก้า เดือนนะคะ อัตราดอกเบี้ย เจ็ดจุดสองห้า นะคะ กับตัวที่สองก็จะเป็น สอง ปี หก เดือน อัตราดอกเบี้ยที่ เจ็ดจุดสี่ เป็นหุ้นกู้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ซึ่งเป็นหลักทรัพย์ตัวที่ดีมากๆเลยก็คือตึก Major Tower ทองหล่อ ต้องบอกว่าตึกนี้ตั้งแต่เราสร้างมาเนี่ย occupancy rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาโดยตลอด แม้กระทั่งในช่วงโควิดเองที่ Office Building ได้รับผลกระทบ มัน drop ไปแค่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เองค่ะ แล้วก็กลับมาสู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาอันรวดเร็ว ต้องบอกว่าเป็น very best location office ค่ะ ลูกค้าเวลาจะซื้อโครงการแล้วเลี้ยงน้องได้อะไรเงี้ย ก็จะนึกถึง Major Major ก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาแน่นอนเนาะ เป็น top of mind เลยในเรื่องนี้